จานแดงเต็มอยู่ ดอกจานก็แพง ไปหลานขาก่อนพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าซื้อหยังกันเนาะ ไปร้านค่ะโอ้เดี๋ยวไปค้าไม่ใส่ปอกนี่ ฮะ โอ้ เล่นจะเข้ามาปอบค้ามเล่นจะนั่งให้ยังเล่ง
ไป ไปไป
โอ้ บอกเล่งเนี่ยบ่ได้บ่ได้
ใส่ตัวแล้ว
อืม เก็บไม่ใส่กันไม่ตะนานเหรอ
มาได้แค่
โอ
แค่
้
แค่
ผู้ใดบอกสิง โอ้สมาแกงเพิ่นมาเองเพิ่นมาไหน
เอ้ว่ากินกิน
โอ
ไปบอกค้าคนใส่คนไม่ได้
้
พ่อขอเด้อ
แม่
อืม
พ่อพอดีบ่หัน
ลูกชายเพิ่นเก็บโลหนึ่งหาพันแหละได้ยินเออไม่มาเออไม่ได้แสนปลายเนาะวันเนาะ โอ้บักเท่งเพิ่นจ้างหาเงินไปกับบ่ล่ะฮะ
ไปเผา
อืม
điจริงจริงขาจริงใคร
เพิ่นสิคือบักเลงเหรอ ฮะ
ใส่
จะเป็นยาสีฟันจะเป็น
ใส่
อ๋อเดี๋ยวบ่
ถุงเหาะเนาะ
เออนอน
làm ra
ว่าสิได้มื้อสุกมาไปซื้อหลอดใหญ่ก็เลยบ่ได้มื้อ ดาลีเอาดาลี
เอานั้นใส่หนังเนาะติ๊กเนาะ
เอาซัมพู ซัมพูขายถุงห้าร้อย
เอาเอ็นมันนี่นะ เออจะเสียมันนี่ข้างใส่ได้
เอออยู่ไทยค่ะเนาะ
เขาบดึงออกเนาะ
แม่ อันนี้ห้าร้อยนี่เด้
สี่พันเลย
ฟรี สีปัญหา
เออ
ทั้งหมดนี่สีปัญหาพี่น้อง เป็นยังเขามีแต่สีไอสีไออยู่เลย
นี่ครับ
แต่ว่าเป็นวัดก็บ่แม่นเป็นวัด
ตีหลอยหาเอาหนึ่งจ้ะ
ดาวอีกไม่ได้อะไรเลย
มันละให้เนาะพันหนึ่งสองพันนะมันไผ่
แค่
เออ
นี่ครับนะ
เฮ้ย
ไม่ยาก
นี่ใส่บ่กี่บาทแน่ทงใส่ปึ้งเปลืองแม่นบ่
ไม่ยากเลย
เบพันเข้าบ่เต็มยาสีฟันถึงบ่จักสิถูอ่ะ
ฮะ นี่เราก็เดี๋ยวนี้ใช่
ยามเนาะค่อยใส่ลายเนาะ ยามเบพันจนมองมอง ถ้าบางมันใหญ่เพิ่นซอยยาอ้าววันนี้คั้นไปใช้วันนี้คั้นมาได้มาซอยไว้ป่ะ
เขาค้าผืดว่า
โอ้ไปขายเขียดซอยเองนะ โอ้บรรยากาศน้ำสาวพี่น้องแดดดีขนาดพุ่น แต่ก็เย็นเนาะหนาว อากาศเย็นมาสามวันละ เหม็นไหมป่าขาวก็เหม็นนี่แม่ว่าเหม็นแม่บ่ขาวว่าหยัง
ว่าต้องพ่อเหรอ
ว่าจะไร
แม่ป่าเขาไปโกยาสวยๆนี่ประมาณนี้บ่
โอ้ ผมข้างเขาเขาว่ากูเออ
สวยกว่านี้บ่เออซะ บ่ทันไปดอกซะ
ไปยัง
อีแม่นว่าเพิ่นไปยังไปเก็บยาให้เขาไปโกให้เพิ่นแหน่สวยๆจักสวยประมาณใด แดดกว่านี้เนาะ
ไม่ใช่อาม่ายัง
ฮะ
อาม่ายัง
ยาเพิ่นแหละโกมาว่ะ
แม่แม่จะไปใส่
อีแม่ไปเกิดเก็บยา
อืม
ไม่ใหญ่ซอยยา ย่างเขียดพี่น้องย่างเขียดเป่งเขียดนั่นแหละเนาะ <laughs> เพราะว่าอีกอันนึงบ่มีไม่เห็ดซะแค่กับซ้ำอย่างเนาะ เดี๋ยวสุกแล้วล่ะ สุกแล้วพี่น้องมื้อนี้พาลูกหลามา อ่าปิ้งเขียดเนาะพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันเด้อเป่งสู้พี่น้อง กินสุขูสุขคน นี่พี่น้อง หอมหอมบางน้ำมันพุ่นเนาะน้ำมันก็หลายหลาย อันนี้ก็สิเป็นตัวตายนะพี่น้องเนาะนี่สักแค่เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มาปีง ไก่น่ะก็เอาไปขายนะบ่ทุ่งก็ได้สองโลปลายพี่น้องโลหนึ่งกะ สิบแปดพันกีบเนาะ นี่เขียด สักแค่ก็สิปีกนี่แล้วก็ สิตำบักทั่วว่าจักบุเนาะมีบักแตงกับบักทั่ว แล้วก็สิถามแม่เพิ่นสิกินแตงหรือตำถั่วแม่กินหยังบ่ได้พี่น้องพิษกินหยังกับพิษมาเนาะ กินเขียดกับพิษกินอิหยังกับพิษแต่ละมื้อนี่ก็กินกับหยังกับบ่ค่อยสิได้กินกับหยังกับพิษเนาะถ้าแค่ก็สิถามว่าทุ่งเพิ่นสิกินตำแตงหรือตำ อ่าถั่วเนาะหรือว่าตำ หรือว่าตำหมาก เขือเนาะมะเขือก็มีพี่น้องซื้อมาแต่พุ่นแหละ ตอนนี้ก็พาอีหลาหน่อยมาปิ้งเขียดนี่อีหลาหน่อยมาปิ้งเขียดกับเมีย กุ้งนาง จักซื้อกุ้งนางหรือกุ้งหน้าเนาะเอื่อยเพิ่นน่าให้ซื้อกุ้งหน้า <laughs> อาสาวกุ้งหน้าเด้อนี่เด้อพี่น้องสาวกุ้งหน้าหนาบ่ทันช่วยนี่ สาวกุ้งหน้า สาวกุ้งหน้าหนาบ่ทันช่วยแม่ว่า สบายดีเนี่ยจ้าลูกสบายดีค่ะเว้อหานอนสบายดี สบายดี สบายดีพี่น้องนี่เนาะสักแขกก็มาหายเขาอยู่เหล่าเนาะอันนี้ก็สิเป็นเหล่านี่แท่นี้ก็อยู่นอกบ้านเนาะข้างๆวัดก็สิเป็นเหล่าหมด เห็นบ่พี่น้อง ตั้งแต่ ตั้งแต่ เกี่ยวข้าวแล้วสักแขกก็บ่เคยเห็นเหล่าจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นเหล่ามาเป็นปี ตอนเอาข้าวขึ้นเหล่าเนาะเดี๋ยว ตอนนี้สิเอาข้าวไปสีกะ สิมาหายข้าวแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งนำพี่น้องข้าวสักแขกกะตั้งแต่ เกี่ยวข้าวแล้วพวกก็บ่ทันเห็นข้าวจักเทื่อเนาะได้หลายปานใด ได้ซ้ำใดนะพี่น้องเนาะ สักแขกกะสิ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็รอบาทุ่งมาอันนี้ก็เหลาหางเหลาเพเขา นี่อันนี้ก็สิเป็นเหลาห้องสักแค่พี่น้อง เหลา ก็เริ่มสิเพมาแล้วล่ะมันหลายปีละ อันนั้นก็สิเป็นวัด เห็นบ่เอา อันนี้ก็อยู่แคมบ้านเนาะเหลาถ้าตั้งไกลบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าสวงคือคุเหมอนี่โจรร้ายทงไห้ทงหน้า โอ้กำลังได้ออกมาจังสิก็ดีใจร้ายพี่น้องบ่ได้ออกไปไสเลยแค่บ่บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในเฮือนในกะ มีแต่ใส่ชีวิตประจำวัน คือเก่าอยู่แต่ละมื้อเนาะ คือเก่าแบบไรนะพี่น้องก็คือ เดี๋ยวกะ ลูกตื่นขึ้นมาก็ให้กินนมให้กินนมแล้วก็ลูกก็นอนต่อสักแค่ก็มาตีข้าวให้ลูกกินเนาะ ตีข้าวให้ลูกกินแล้วก็ มันนี่ก็ อุ้ยดอกจานพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องผลดอกจานนี่สักแค่ก็สิอันนี้ไปให้เบิ่งไกลๆเนาะ ให้เบิ่งไกลๆโอ้ยดอกจานแดงเต็มอยู่ ดอกจานคือแพง บานแล้วก็หล่นคือคนฮักแล้วก็ห่าง <laughs> เสียงเพลงสักแค่แต่อยากหัว ตอนนี้ก็รอบาตุกหมาโอ้ยคือสิบ่มาง่ายแล้ว อืมบางส่วนพักมีค่ะอยู่แคมเฮือน ถ้าผู้ใดแบบมีเฮือนอยู่ไกลๆกับหน้าจังซี่ก็ดีพี่น้องปลูกผักปลูกมีมีดินหลาย เฮือนสักแค่แต่อยู่ในหมู่แล้วก็ ดินก็บ่ค่อยมีดินก็แคบๆนี่มีแต่คนออกไปหากินหาหยังบางทีก็ไปตึกแหไปหาปูหาปลาเนาะหรือว่าสิไปหาขุดเขียดอิหยังค่ะ เนาะ คือกูเทือสักแค่ก็ได้ไปแล้วขุดเขียด ขุดเขียดในเหิบเอ้ยยังสิไล่คุบเขียดเนาะหาตัดฟืน เดี๋ยวบ่ได้ไปไสก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ได้อัปเดต ถามว่าสักแค่เติมเงินก็ได้อยู่คลิปหนึ่งสองคลิปจังซี่เนาะคลิปก็คลิปก็บ่สร้างสรรค์ปานใดหั้นนะพี่น้องคลิปก็ เอาไปเอามาก็คลิปก็ บ่น่าเบิ่งปานใดของว่าแบบ มีแต่เออเฮ็ดกินเฮ็ดกินก็ถ่ายจับเองบ่มีคนจับให้เนาะถ้ามีมือกล้องให้ก็เห็นโตซะแค่ว่าเออเฮ็ดนั่นใส่นั่นใส่นี่แน่หยังสิมันก็น่าเบิ่งหรือว่าเฮือนซะแค่ก็บ่ค่อยมืดปานใดจังซี่ก็โอเคพี่น้องเฮือนก็มืดแน่แล้วก็แบบ บ่มีมือกล้องแน่ บ่มีขาตั้งกล้องแน่แล้วก็มีแต่จับเองอิหยังเองเนาะ แต่ก็บ่ค่อยถนัดปานใดหั้นนะพี่น้อง ก็เลยพี่น้องอาจสิเบิ่งก็อาจบ่ค่อยสิ อ่าโดนใจปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจะได้ก็ให้กำลังใจซะแค่ เนี่ยเด้อพี่น้อง ถ้าไผเข้ามากะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้สาวแค่น้ำนะก็ฝากกดติดตามน้ำเนาะพี่น้องที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซ ไผเข้ามากะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็รอบาทุ่ง ตอนนี้บาทุ่งก็มาเลยพี่น้อง ให้เรากำลังขับรถมาอยู่เนาะ มาแล้ว <laughs> ตาวันนี้ก็ถอยหลังขับไปในเหล่าเลยพี่น้อง เพราะว่าแท้เฟื่องจะสีนี้ไม่แต่ขี่ม้าขี่ใส่พี่น้องเหม็นเหม็น เหม็นขี่ม้า ป้าสักแค่จะขึ้นไปเทิงอยู่บนนี้พี่น้อง เหล่าก็สูงสูงแม่อารมณ์ขึ้นไปก็น่าสิขึ้นได้อยู่เนาะ พ่อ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  โอเคบัดนี้ก็สิขึ้นไปเหล่ากันเลยอ่ะคุณเจอ่ะ ให้บาทุ่งมันไข่มัน โอ้ยเฟื่องเพิ่นมาแต่เยี่ยงเขียดเพิ่นปูนอนเพิ่นเนาะจะมันสิอุ่นเพราะว่ามันหนาวหนาวพี่น้อง หนาวแล้วก็รถซิกรถเต็นเนาะเพื่อบ่เจ็บก้น <laughs> มีเฟื่อง อ้าว ปาสแค่สิพาอัปเดตเบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งข่าวเรือหลายปานใด มันเอื้อยก็ขายเฮ็ดบุญเฮือนก็หลายเนาะ ยังกินโกสิลงหน้าก็จักสิกลุ่มหรือบ่ดอก เจ้าน้อยก็ว่าบุญบานหรือว่า สงกรานต์เนาะก็ได้ขายเพราะว่าบ่มีเงินซื้อกินเงินใช้เนาะก็ได้ขายข้าว ฮะไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันเลยนี่พี่น้องข้าว โอ้ข้าวก็เหลือบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าขายไปนำซีกินไปนำแต่ละ มื้อแต่ละวัน บ่แม่นข้าวสักแค่ดอกข้าวเอื้อย <laughs> พอได้ซีกิน ไม่กระสอบยังอยู่เทิงลงขาเลย สามสอบมันติจังได๋ห้าสิบโลซีเอาห้าสิบโลนี่ สามสอบพุ่นนะคะ ไปที่สิเขาไปหา มาดีๆได้ไปเฮียกลางทางบ่ได้ได้ สักแค่มาทายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะแต่ว่าสักแค่ก็บ่ได้อัน บ่ได้หายพี่น้องเพราะว่าคันหายแล้วมันสิคันไข่นะ มันสิคันไข่ซับกุ้งเนาะ ก็บ่ได้เข้าไปไหนดอก สมัยแตะกอนผู้เนาะตอนสแคบท่านเกิดหรือว่าเกิดแล้วอาจสิบ่ท่านอันนี้เนาะบ่ท่านใหญ่กำลังหูเหลืองนะหันพี่น้องของตีเขาเนาะนี่สแคบก็สิอันนี้ไปให้เบิ่ง อันนี้พี่น้องที่เป็นเสือกย่อนๆเนี่ย แม่เพิ่นก็เก็บไว้ในเหลาไว้ให้เบิ่งแล้วว่าเอาแบบ บูชาอหยังนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้ทั้งอันนี้เนาะ อันนี้พี่น้อง บางทางประทุงหายเขา เหล่าอยู่นอกบ้านถือว่าแคบจังซี่ก็เสี่ยงอยู่ได้พี่น้องเพราะว่า ขนาดอยู่บ้านอื่นและบ้านพักตบบ้านใกล้เคียงกันเนาะ ก็ยังมีคน มาลักเขา ก็อยู่นอกหมู่แน่นี่แหละ เพราะว่าเขาก็เสียไว้เป็นสอบจังซี่ในเหล่าเพิ่นก็ขึ้นเพิ่นก็จะให้จะได้งัดอ่ะมั้งเพราะว่าอยู่นอกหมู่เนาะกลางคืน เขาก็ไปลักเอา เขาที่หายไว้จังซี่เพิ่นก็เอาไปหมดเนาะนี่เนาะเหลือแต่เขาบ่ทันหายจังซี่ เพิ่นก็ ฝ่าวเพิ่นนั่งบ่มีเวลาหายเพิ่นขึ้นไปแบกเอาแบกเอาลงมาเนาะ เป็นแต่อีตนเฮ็ดกูซี อันนี้ กูสิแหละนะ มาลักเอาแบบง่ายๆเลยโจรก็ได้ อ้าย ปีนี้ว่าสิเฮ็ดสองคนมาทุ่งแล้วก็ แม่เอาหลานเนาะแม่เอาลูกสักแค่จักสิไปจังไดมาจังไดเนาะปีนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าว่าสิหวังว่าสิได้ขึ้นไปไทยหั่นแหละก็บ่ได้ขึ้นไปก็สิมาเฮ็ดนา เฮ็ดนาก็ว่ารถไถก็บ่เป็นตาแน่นะรถไถค่ะ อันนี้ก็สิเป็นรถไถพี่อายดอกยืมเพิ่นมา รถไถของสักแค่หัวมันเนาะหัวมันก็เก่าเก่าแล้วแบบ เวลาติดก็ควันออกมาแห้งแห้งแล้วก็เสียงดังแบบ ดังคือรถเจาะน้ำหั้นนะ ดังแห้งอะไรเนาะจักสิเฮ็ดหน้าแล้วบ่แล้วแต่ว่า อ่าเขาว่าโอ้ยคันสิเอาก็เอาไม้โลดถ้าว่าเฮ็ดหน้าบ่แล้วดอกคัน คันไปไถหน้า เฮ็ดหน้าบ่ทันแล้วหั้นนะมันก็อาจสิตายก่อนอิหยังประมาณนี้เนาะมันก็แฮ่งสิยากลำบากเพราะว่าหน้ากับบ้านก็ใกล้กันนะเสียรถมาแปลงหรือว่า อิหยังหั้นนะมันก็สิเคิกเนาะเคิกเวลาดำไร่ดำนาอีกพี่น้อง ก็โอ้จะว่ายากลำบากคักก็เลยว่า ไปหานายเอาไปหาเงินอยู่ไทยคิดว่าบ่ได้ว่าสิได้มาเฮ็ดนาหั้นนะมันเกิดมาเอามันเป็นจังซี่ก็ได้มาเฮ็ดนาก็ ใส่ใจหลายอย่างบ่ว่าสิแปลงรถหรือว่าอิหยังหยังเนาะก็ ก็สิเฮ็ดนาสองคนหั้นนะแบ่งเฮ็ดกับเอื้อยคนละครึ่ง เฮ็ดได้ส่ำใดก็ส่ำหั้นแหละ ก็พอได้กิน กลัวสิดันสิเปิดเนาะดันเปิดก็จะสิได้ขึ้นไปใหม่ อีกอย่างสาวแคก็บ่เคยเฮ็ดนาสองคนจักเทื่อเนาะมีแต่เฮ็ดกับเอื้อยกับอ้ายยังเฮ็ดไปสิเนาะเฮ็ดหลายคนเฮ็ดสองคนนี่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจะได้ถามบ่ทุ่งเป็นตาไหวอยู่บ่เฮ็ดสองคนนี่ <laughs> บ่ไหวก็ต้องไหวอยู่ บ่ไหวก็ต้องไหวจะได้ก็ต้องสู้เนาะเคยเฮ็ดหลายคนก็ไม่เฮ็ดสองคนกะวังเวอยู่ได้พี่น้อง กลัวสิแล้วให้หนึ่งดำเนาะอัดเหลาคนวันนี้ได้สามสอบมาเลยพี่น้องวันนี้สแค่ย่างเมื่อเลยพี่น้องนะสแค่ผ้ามาเบิ่งขาวในเหลาเลยเนาะพี่น้องกะเรือกับบ่ร้ายปานใดโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแค่ก็สิขอจบคลิปเนาะถ้าให้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปกำลังใจสแคมเด้อฝากกดติดตามนะพี่น้องฝากปักตะข่ายให้นำเนาะที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสวัสดี